สวัสดีครับ ผมอาจารย์วสันต์ K-LION วันนี้เรามาอยู่กันตรงหน้ารถสามล้อไฟฟ้า ใหม่ล่าสุดนะครับในปี 2023 เนี่ยนะครับนั่นก็คือนะครับรถสามล้อไฟฟ้าขนาดซุปเปอร์นะครับเราเรียกว่าจัมโบ้เอนั่นเองครับเรามาดูกันว่านะครับสำหรับจัมโบ้คันนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ้างไปดูด้วยกันเลยครับเรามาดูตั้งแต่ข้างหน้ากันเลยนะครับด้านหน้าสุดเนี่ยเราเห็นการออกแบบดีไซน์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวถังนะครับรูปทรงบังลมนะครับโลหะโครงสร้างนี้นะครับทำจากโลหะแป๊บนะครับที่มีนะครับขนาด diameter 35มิลลิเมตรและลดหลั่นกันไปเพื่อความแข็งแรงครับถัดลงมานะครับเราจะเห็นได้ว่าด้านหน้าเนี่ยนะครับมีตะแกรงบรรทุกนะครับรวมไปถึงตะแกรงบรรทุกเนี่ยนะครับเป็นโลหะนะครับเป็นแบบตะแกรงเนี่ยสามารถบรรจุนะครับสัมภาระได้ถึง 35 นะครับที่เราเรียกว่า3ลิตร.5 นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เราสามารถใส่ของที่เป็นของร้อนได้นะครับรวมไปถึงมีฝาปิดแข็งแรงครับทีนี้ถัดมานะครับเราก็มาดูกันนะครับถึงบริเวณด้านหน้าตัวรถที่เป็น crowning เนี่ยครับเป็นไฟหน้าโคมไฟหน้ารูปแบบใหม่ครับอันนี้ทันสมัยมากดีไซน์สวยหรูนะครับซึ่งอันนี้นะครับจะมีทั้งไฟนะครับที่เป็น daytime daylight นะครับติดสำหรับให้มองเห็นจากระยะไกลถ้าเราดูกันนะครับจะเปิดไฟให้ดูเลยครับเราสามารถนะครับที่จะเห็นนะครับว่าจะมีไฟทั้งเป็นเลนส์ซูมด้านในซึ่งเป็นไฟหลักนะครับไฟสูงไฟต่ำถัดขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นมีเป็นกระบังลมขนาดมินิครับตัวนี้นะครับมีประโยชน์นะฮะใช้สำหรับบังนะครับแสงเพื่อไม่ให้แสงเนี่ยมาตกกระทบที่บริเวณหน้าปัด LCD นะครับทำให้มองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นถัดขึ้นมาเลยครับโอ้โหอันนี้นะครับหน้าปัด LCD ซึ่งอันนี้นะครับเป็นแบบใหม่ล่าสุดแสดงนะครับ ready การพร้อมที่จะเดินทางระดับของโวลต์แบตเตอรี่และกิโลเมตรสะสมครับซึ่งอันนี้นะครับสามารถทำความเร็วสูงสุดรวมได้ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวครับสำหรับจัมโบ้คันนี้เลยทีนี้ถัดขึ้นมาครับเราจะมองเห็นด้านหน้าสุดนี้นะครับเป็น handlebar บน handlebar เนี่ยนะครับเห็นโดดเด่นเลยนะครับก็เป็นกระจกตัวนี้นะครับก็เป็นกระจกแบบชนิดที่เราเห็นกันในจักรยานยนต์สวยหรูทุกรุ่นเลยนะครับต่อมาครับจากนั้นก็จะมีนะครับระบบที่เราเรียกว่าเป็นเบรกมือครับซึ่งอันนี้เราสามารถที่จะกดเบรกมือนะครับใช้นิ้วกดที่บริเวณเบรกมือทำให้เบรกมือเนี่ยทำงานได้นะครับซึ่งเบรกมือเนี่ยเป็นการรักษาความปลอดภัยและมีเซ็นเซอร์ซึ่งทุกครั้งที่เราใช้งานเนี่ยนะครับในการขับเคลื่อนตัวรถจะต้องทำการบีบเบรกหน้านะครับหรือบีบเบรกหน้าค้างไว้3วินาทีแล้วปลดครับหรือใส่เบรกมือไว้ตามปกติครับทีนี้ถัดมานะครับเรามาดูกันนะครับเราจะเห็นได้ว่าจะมีชุดตลับสวิตช์รวมตลับสวิตช์รวมเนี่ยนะครับก็จะมีทางด้านซ้ายมือเนี่ยมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายนะครับซึ่งจะมีเสียงสัญญาณด้วยนะครับเลี้ยวขวานะครับแตรโอ้เสียงดังดีครับถัดมาด้านขวามือครับขวามือเนี่ยครับโดดเด่นเช่นกันครับจะมีทั้งชุดเบรกมือนะครับอย่างที่เราอธิบายไปเมื่อกี้แล้วก็จะมีนะครับสวิตช์ปรับความเร็วระดับที่ 1 2 และ 3 สามารถเลือกความเร็วต่ำและความเร็วสูงได้ตามต้องการครับต่อมานะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์กับเปิดปิดไฟหน้าที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับและที่ขาดไม่ได้คือสวิตช์ถอยหลังครับซึ่งเมื่อกดแล้วจะมีสัญญาณถอยหลังเช่นกันนะครับเพื่อรักษาความปลอดภัยครับทีนี้เรามาดูกว้างๆอีกนิดนึงครับความกว้างตัวรถเนี่ยนะครับที่เราเห็นกว้างที่สุดเนี่ยนะครับมาจนถึงด้านหน้าเนี่ยคือ 90 เซนติเมตรครับโอ้โหเกือบเมตรเลยใช่ไหมฮะต่อมาครับความยาวตั้งแต่หัวจรดด้านท้ายเลยเนี่ยนะครับก็คือทั้งหมด 130 เซนติเมตรครับ2เมตรกว่านิดหน่อยครับแต่ไม่ได้ยาวเกินไปนะฮะสำหรับการใช้ในเมืองนะฮะถัดมาครับความสูงครับจากพื้นเนี่ยนะครับจนถึงระดับของ handlebar เนี่ย100 เซนติเมตรครับทีนี้นะครับเมื่อเราเห็นโครงสร้างและเรามาดูโครงสร้างด้านในกันครับกว้างเป็นพิเศษนะครับสำหรับโครงสร้างสำหรับผู้ขับขี่รวมไปถึงผู้โดยสารครับเบาะเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่ากว้างขวางกว่าเดิมนะครับจากรุ่นต่างๆที่เคยผ่านมาเนี่ยไม่เคยกว้างขนาดนี้เลยนะครับสามารถนั่งขับขี่ได้ไม่ว่าจะเป็นคนตัวใหญ่มีน้ำหนักมากรวมไปถึงนะครับพื้นที่เบาะเนี่ยเรายังสามารถเปิดออกมาเรามาดูกันครับตรงนี้นะครับเมื่อเราเปิดเบาะมาภายในเนี่ยจะบรรจุอุปกรณ์เพื่อรักษาความปลอดภัยไม่ให้เกิดการสั่นสะเทือนนั่นคือแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยนะครับเป็นแบตเตอรี่ชนิดนะครับตะกั่วน้ำกรด lead acid นะครับซึ่งทันสมัยมากเป็นของเทียนหนินนะครับมีอายุวงรอบการใช้งานเนี่ย600 cycle นะครับซึ่งถือว่ายาวนานที่สุดเลยนะครับและก็ชุดกล่องควบคุม controller ที่อยู่ด้านในนะครับแล้วก็มีฝาปิดเพื่อป้องกันฝุ่นละอองและละอองน้ำครับทีนี้ครับเรามาดูด้านหลังกันด้านหน้าเห็นไปแล้วทีนี้ด้านหลังเนี่ยไคลแม็กเลยด้านหลังเนี่ยนอกจากจะเป็นพื้นที่เบาะที่มีความกว้างนะครับเท่ากับตัวรถ 90 เซนติเมตรที่กว้างใหญ่แล้วเนี่ยนั่งได้ถึง 2 คนหรือคนตัวใหญ่เนี่ยยังไม่พอครับนี่ไคลแม็กเลยครับเมื่อเราเปิดนะครับด้านหลังออกมาเนี่ยนะครับเปิดปั๊บเนี่ยเราจะชักนะครับเบาะนั่งออกมาเนี่ยโอ้โหนี่เลยครับเป็น cab ด้านหลังขนาดใหญ่นะครับที่มีปริมาณการจุได้เนี่ยตั้งแต่ 20 ลิตรขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นจุของน้ำดื่มอุปกรณ์แม้แต่สัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเราก็พาไปได้ครับและเมื่อใช้งานจบแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะปิดลงไปให้อยู่ในตำแหน่งเดิมได้และก็มีกุญแจล็อกนะครับทีนี้นะครับเรามาดูกันต่อครับด้านหลังเบาะพิงเนี่ยนะครับก็มีขนาดใหญ่ทั้งผู้ขับขี่นะครับผู้โดยสารรวมไปถึงนะครับสิ่งที่อำนวยความสะดวกต่างๆอีกเช่นการบรรทุกน้ำหนักเนี่ยโอ้โหหลายคนอาจจะรู้ใช่ไหมฮะว่าจริงๆแล้วรถขนาดนี้300ฟ้าเนี่ยมันจะบรรทุกน้ำหนักได้เท่าไหร่ตัวมันเองเนี่ยครับเป็นตัวรถเปล่าเนี่ยนะครับเราเรียกว่ามันตัวเองก็หนักคือ150กิโลกรัมก็ไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับแต่การบรรทุกน้ำหนักเนี่ยสามารถบรรทุกได้ถึง 280กิโลกรัมเลยเดียวไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่ผู้โดยสารนะครับ2ท่านขึ้นไปอุปกรณ์ของรวมไปถึงของที่จะเก็บไว้ตามจุดต่างๆที่บรรทุกต่างเนี่ยนะครับรวมไปถึงด้านหลังด้วยนะครับตะแกรงท้ายด้านหลังเนี่ยนะครับมีความกว้างมีความสูงนะครับอยู่ในขนาดบรรจุถึง15ลิตรเลยทีเดียวเราจะใส่ของนะครับไม่ว่าจะเป็นของที่ใช้ทั่วไปและมีฝาปิดครับระบบไฟช่วงหลังเนี่ยนะครับก็จะประกอบด้วยนะครับเป็นไฟท้ายครับไฟท้ายเนี่ยนะครับมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับรวมไปถึงไฟเบรกด้วยนะครับเมื่อเราใช้ไฟเบรกเนี่ยไฟเบรกก็จะแสดงผลให้เราดูนะครับชัดเจนมากนะครับและไฟเลี้ยวครับซึ่งอันนี้ถือได้ว่าเป็นไคลแม็กซ์เลยเพราะไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นการเปลี่ยนสีนะครับจากสีแดงมาเป็นสีเหลืองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาครับซึ่งอันนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วก็ยังมีไฟเดินทางนะครับที่เราเรียกว่าไฟหรี่รวมถึงทับทิมสะท้อนแสงด้วยครับในตัวรถของตัวจัมโบ้ A เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนอกเหนือจากคุณสมบัติเหล่านี้แล้วเนี่ยยังมีจุดต่างๆเช่นอุปกรณ์สัญญาณการขโมยครับไม่ว่าจะเป็นการนะครับบีบเบรกนะครับในการจอดนะครับก็จะเกิดสัญญาณการขโมยขึ้นมาหรือการใช้นะครับอุปกรณ์ที่เราเรียกว่ารีโมทคอนโทรลเนี่ยนะครับในการช่วยได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดวงจรหรือปิดวงจรอันนี้สามารถทำได้นะครับรวมถึงมี U-box ขนาดเล็กสำหรับเสียบมือถืออุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วที่ขาดไม่ได้คือตะขอครับที่ใช้เกี่ยวหรือแขวนอุปกรณ์อาจจะเป็นของร้อนนะครับหรือของที่มีขนาดเล็กๆไม่สำคัญมากนะเราสามารถแขวนได้ทีนี้เรามาดูระบบเบรกกันเมื่อเรามองที่เนี่ยเห็นที่พื้นเนี่ยหลายคนจะสงสัยว่าไอ้แป้นเนี่ยมันคืออะไรมันคือเบรกครับเบรกอันเนี้ยนะครับของสามล้อไฟฟ้าจัมโบ้เนี่ยจะมีถึง3จุดเลยเริ่มจากเบรกที่เท้าครับโดยการใช้เท้าเนี่ยสามารถเหยียบเบรกช่วยได้ซึ่งจะเป็นล้อหลัง2ล้อครับและต่อมาครับเป็นเบรกที่มือครับเบรกที่มือเนี่ยนะครับด้านหน้าของตัวรถเนี่ยนะครับเป็นเบรกที่อยู่ทางด้านขวาครับซึ่งเป็นระบบ drum brake ครับการใช้ drum brake เนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดความนิ่มนวลในการขับขี่ครับและทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับก็เป็นเบรกหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่เป็นเบรกชนิดที่เราเรียกว่า drum brake เช่นกันครับถัดลงมาข้างล่างกันนะฮะพิเศษหนักกว่านี้อีกก็คือตัวนี้ให้เบรกมือมาด้วยครับเนี่ยที่เราเรียกว่า parking นะครับบางคนก็เรียก parking lot ครับเมื่อเราไปจอดสมมุติเราไปจอดแล้วนะครับจอดถึงที่ปั๊บเนี่ยเราสามารถที่จะจับเบรกมือเนี่ยและรถเนี่ยก็จะไม่เคลื่อนที่เลยนะครับนิ่งสนิทเลยนะครับและเมื่อใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อบรรทุกของจบเรียบร้อยจะออกรถเนี่ยสามารถกดที่ปุ่มและปลดเบรกมือได้ครับรถก็จะเคลื่อนที่ไปปกติครับทีนี้ยังไม่พอครับยังมีอีกหลายอย่างนะครับการดีไซน์ออกแบบรูปทรงนะครับรวมไปถึงถ้ามีล้อมันเป็นยังไงเรามาดูกันครับล้อเนี่ยนะครับเป็นแบบล้อกระทะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเป็นล้อกระทะชนิดพิเศษครับที่มีการใช้อัดรีดแน่นเพื่อใช้กับยางแบบ radial tubeless ครับขนาด 300-10 นิ้วครับซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานที่ใช้กันในรถสามล้อไฟฟ้าขนาดใหญ่ครับล้อหลังกันบ้างครับถัดมาที่ล้อหลังนะครับล้อหลังเนี่ยนะครับก็เหมือนกันนะครับล้อหลังก็เป็นล้อแบบชนิดยางแบบชนิดไม่มียางในครับ tubeless ครับมากับกระทะล้อนะครับที่อัดรีดแน่นนะครับรวมถึงมีฝาปิดและมีรูระบายอากาศครับที่เราจะขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือมอเตอร์ไฟฟ้าครับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับซึ่งซ่อนอยู่ภายในด้านนี้ครับด้านใต้ตัวรถเนี่ยนะครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า brushless ขนาด 600 วัตต์ครับซึ่งอันนี้นะครับขุมพลังจากแบตเตอรี่นะครับ48 โวลต์ 20 แอมแปร์เนี่ยจะส่งกำลังให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจึงทำให้รถสามล้อไฟฟ้าจัมโบ้เอเนี่ยมีแรงบิดค่อนข้างสูงมากนะครับและสามารถทำการวิ่งได้ในระดับที่ว่าน่าพึงพอใจเลยทีเดียวคือ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในความเร็ว top speed นะครับทีนี้ต่อมาครับเมื่อเราดูจากจุดหลายๆจุดแล้วนะครับหลายคนก็คงจะตั้งคำถามมาว่ารถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยนะครับจัมโบ้เนี่ยสนนราคาเท่าไหร่ สำหรับราคาในตอนนี้นะครับได้ทำการเปิดราคาในจำนวนราคาที่สามารถจะซื้อหาเป็นเจ้าของได้ง่ายนั่นก็คือ 29,900 บาทเท่านั้นครับซึ่งอันนี้เห็นไหมครับราคาไม่แพงมากและใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับรถคันนี้นะครับมี warranty หรือการประกันเนี่ยอยู่3 warranty protection นั่นก็คือการประกันอย่างที่1นะครับก็คือการประกันนะครับตัวรถเนี่ย6เดือนครับและประกันที่2หรือ protection ที่2เนี่ยคือการรับประกันแบตเตอรี่ไฟฟ้าเนี่ยรับประกัน1ปีครับและอันสุดท้ายครับเป็นการประกันระดับยาวนานนะครับก็คือการประกันมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นเวลาถึง3ปีเช่นกันครับทั้งหมดนี้นะครับคือคุณสมบัติพิเศษที่จะนำเสนอให้แก่ผู้ที่สนใจนะครับในรถไฟฟ้าซึ่งเป็นนะครับยานพาหนะที่อนุรักษ์ธรรมชาติได้อย่างดีเยี่ยมรวมไปถึงในการใช้งานในยุคปัจจุบันครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับผมขอฝากไว้นะครับถ้าจะเลือกรถสามล้อไฟฟ้านะครับเพื่อรักโลกดีๆสักคันหนึ่งจะต้องเลือกนะครับรถสามล้อไฟฟ้าของ K-LION สำหรับในวันนี้คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ